จังหวัดอ่างทอง ดินแดนแห่งประวัติศาสตร์ สืบสานเรื่องเล่าขานด้านพุทธศาสนา และเป็นที่ยอมรับและกล่าวขานกันถึงความอุดมสมบูรณ์ด้านเกษตรกรรม รวมทั้งอาหารของกินที่ลือชื่อ เป็นจังหวัดในเขตภาคกลาง อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครใจกลางเมืองหลวงเพียง เก้าสิบ กิโลเมตร มีคำขวัญประจำจังหวัดว่า พระสมเด็จเกศไชโย หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ วีรไทยใจกล้า ตุ๊กตาชาววัง โด่งดังจักสาน ทินฐานทำกลอง เมืองสองพระนอน ปัจจุบันจึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวในหลายรูปแบบ โดยเฉพาะการท่องเที่ยวด้านเกษตรกรรมและเชิงนิเวศ เป็นที่ตั้งของฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริ พร้อมให้บริการด้านความรู้ โครงการฟาร์มตัวอย่างตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ตำบลบ้านแห เป็นพระราชดำริของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตย์และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา มีการน้อมนำแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาให้ประชาชนได้เรียนรู้ปฏิบัติเพื่อลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ของครัวเรือน
กันให้ทั่วไทยโอว่าโอเที่ยวไปให้ชื่นมื่น
โครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริสีบัวทอง ซึ่งเป็นฟาร์มตัวอย่างอีกแห่งที่อำเภอแสวงหา ในพื้นที่กว่า หนึ่งพัน ไร่ ที่นี่ยังเป็นแหล่งเรียนรู้เชิงปฏิบัติด้านเกษตรและอุตสาหกรรมครัวเรือนของราษฎรแบบครบวงจร เป็นแหล่งผลิตอาหารปลอดภัยต่อสุขภาพ ราคาถูก และเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้านเกษตร และแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ จุดเด่นไฮไลท์ของการท่องเที่ยวในจังหวัดอ่างทอง คือการมากราบไหว้ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเยี่ยมชมความเป็นเลิศทางโบราณสถาน โดยเฉพาะศาสนสถานที่ลือชื่อของจังหวัด มีคำกล่าวกันว่าในจังหวัดอ่างทอง มีสามพระอารามหลวง สามวัดพระใหญ่ และสองวัดพระนอน ปัจจุบันยังเป็นจังหวัดแรกจังหวัดเดียวในประเทศไทย ที่มีพุทธมณฑลจังหวัดเป็นพระนอน คือที่วัดขุนอินทประมูล เป็นวัดใหญ่อยู่ในเขตอำเภอโพธิ์ทอง เป็นวัดโบราณสร้างขึ้นในสมัยกรุงสุโขทัย ประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์ที่ใหญ่และยาวที่สุดในประเทศไทย มีความยาวถึง ห้าสิบ เมตร องค์พระนอนมีพุทธลักษณะที่งดงาม พระพักตร์ยิ้มละไม สงบเยือกเย็นน่าเลื่อมใสศรัทธายิ่งนัก บริเวณวัดขุนอินทประมูลยังมีโบราณสถานวิหารหลวงพ่อขาว ซึ่งเหลือเพียงฐานและผนังบางส่วน และองค์พระพุทธรูป ด้านหน้าพระนอนมีศาลรูปปั้นขุนอินทประมูล ซึ่งเป็นผู้สร้างวัดแห่งนี้ ปัจจุบันทางจังหวัดอ่างทอง ได้ประกาศและอยู่ในระหว่างการดำเนินการจัดสร้างให้เป็นพุทธมณฑลที่มีพระประธานเป็นองค์พระนอนที่ใหญ่ที่สุด
ให้รุ่งเรืองเฟื่องฟูให้ชื่นใจ เที่ยวที่ไหนก็ได้ให้เงินไทยกระจายทั่วกัน
วัดชัยโยวรวิหาร เป็นวัดพระอารามหลวงชั้นโท อยู่ในเขตอำเภอชัยโย บนเส้นทางสายอ่างทองสิงห์บุรี ห่างจากอำเภอเมืองอ่างทองประมาณ สิบแปด กิโลเมตร กล่าวกันว่า ในสมัยรัชกาลที่สี่ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี แห่งวัดระฆังโคสิตารามธนบุรี ได้สร้างพระพุทธรูปปางสมาธิองค์ใหญ่เป็นปูนขาว ไม่ปิดทองไว้กลางแจ้งณวัดแห่งนี้ พอถึงสมัยรัชกาลที่ห้า ได้เสด็จมากราบนมัสการ และได้โปรดเกล้า ให้ทำการปฏิสังขรณ์วัดชโยขึ้นใหม่ แต่แรงสั่นสะเทือนระหว่างการลงรากพระวิหาร ทำให้องค์หลวงพ่อโตพังลงมา จึงได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างหลวงพ่อโตขึ้นใหม่ ตามแบบหลวงพ่อโตวัดกัลยาณมิตร แล้วพระราชทานนามว่าพระมหาพุทธพิมพ์ ซึ่งประดิษฐานบนแท่นสี่เหลี่ยมต่างชั้นกัน อยู่ในพระวิหารที่มีความสูงใหญ่สง่างาม ภายในพระอุโบสถมีภาพจิตรกรรมฝาผนังเรื่องพุทธประวัติ
โอวะโอเที่ยวกันให้ทั่วไท
วัดป่าโมกวรวิหาร
ย
เป็นวัดพระอารามหลวงชั้นโท พระประธานเป็นองค์พระนอนหรือพระพุทธไสยาสน์ อยู่ในเขตอำเภอป่าโมก อยู่ห่างจากอำเภอเมืองอ่างทองประมาณ สิบแปด กิโลเมตร องค์พระประธานก่ออิฐถือปูน ปิดทอง มีความยาวจากพระเมาลีถึงพระบาท ยี่สิบสองจุดห้าแปด เมตร สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยสุโขทัย มีประวัติความเป็นมาเล่าขานกันว่า พระพุทธรูปองค์นี้ลอยน้ำมาจมอยู่หน้าวัด ราษฎรบวงสรวงแล้วชักลากขึ้นมาไว้ริมฝั่งแม่น้ำ ในพระราชพงศาวดารกล่าวกันว่า สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ก่อนที่จะยกทัพไปรบกับพระมหาอุปราช ได้เสด็จมาชุมนุมพล และถวายการสักการะบูชาพระพุทธรูปองค์นี้
เจ้า
ทะเลหมอกเป็นส หากไปยืนแล้วต้องมามา
วัดอ่างทองวรวิหาร เป็นวัดพระอารามหลวงชั้นตรี ในท้องที่เทศบาลเมืองอ่างทอง ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ได้มีการรวมวัดโพทองและวัดโพเงินเข้าเป็นวัดเดียวกัน แล้วขนานนามขึ้นใหม่ว่าวัดอ่างทอง พระประธานในพระอุโบสถเป็นพระปางมารวิชัย หน้าตักกว้างขนาด สองจุดหนึ่งห้า เมตร สูง สองจุดเจ็ดห้า เมตร
โอวะโอเที่ยวกันให้ทั่วไทยโอวะโอเที่ยวไป
วัดม่วง เป็นวัดพระใหญ่ อยู่ห่างจากอำเภอเมืองประมาณ แปด กิโลเมตร ไปตามเส้นทางสายอ่างทองวิเศษชัยชาญ ภายในวัดมีสถานที่สำคัญหลายแห่ง เช่นพระอุโบสถ ล้อมรอบด้วยกลีบบัวสีชมพูขนาดใหญ่ วิหารแก้ว ชั้นบนประดิษฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เนื้อเงินแท้ สร้างขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสที่ครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี ชั้นล่างเป็นพิพิธภัณฑ์วัตถุมงคลและวัตถุโบราณ ภายในมีรูปปั้นเกจิอาจารย์ชื่อดังทั่วประเทศ บริเวณวัดมีรูปปั้นแสดงแดนนรก แดนสวรรค์ แดนเทพเจ้าไทย และแดนเทพเจ้าจีน ซึ่งมีรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมขนาดใหญ่ และมีรูปปั้นแสดงเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์เกี่ยวกับสงครามไทยพม่าที่เมืองวิเศษชัยชาญ
ให้รุ่งเรืองเฟื่องฟูให้ชื่นใจเที่ยวที่ไหนก็ได้ให้เงินไทยกระจายทั่ว
วัดต้นสน วัดนี้ตามสันนิษฐานสร้างขึ้นเมื่อตอนปลายสมัยกรุงศรีอยุธยา ปูชนียวัตถุที่สำคัญของวัด คือพระพุทธรูปปางสะดุ้งมาร พระนามว่าสมเด็จพระศรีเมืองทอง หล่อด้วยโลหะทั้งองค์ ลงรักปิดทอง นับเป็นพระพุทธรูปหล่อด้วยโลหะขนาดใหญ่ที่สุดองค์แรก และมีพระพุทธลักษณะที่สวยงามมากอีกองค์หนึ่ง วัดจันทรังสี ตั้งอยู่ที่ตำบลหัวไผ่ แยกจากสายเอเชียเข้าตัวเมืองอ่างทองไปประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร วัดนี้มีพื้นที่สองฝั่งถนน ฝั่งหนึ่งมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ประชาชนนิยมเรียกว่าหลวงพ่อโยก และอีกฝั่งหนึ่งเป็นที่ตั้งของวิหารหลวงพ่อสด ขนาดหน้าตักกว้าง หก เมตร เก้า นิ้ว สูง เก้าจุดเก้า เมตร ภายในพระอุโบสถได้ประดิษฐานพระพุทธรูปองค์เหมือนพระมงคลเทพมุนี หรือเป็นที่รู้จักกันในชื่อของหลวงพ่อสด
ไปเที่ยวกันนะ
โปรแกรมการท่องเที่ยวโดยการนำธรรมชาติมาปรับใช้กับวิถีชีวิตการเกษตรที่วัดขุมทอง อำเภอวิเศษชัยชาญ โดยทางหมู่บ้านได้มีการดำเนินการอยู่ให้มีประสิทธิภาพและเพิ่มประสิทธิผลขึ้น โดยการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ร่วมกับโรงสีข้าว เป็นการต่อยอดหมู่บ้านข้าวหอมนิล ซึ่งอยู่ในบริเวณใกล้เคียง ในเขตตำบลบ้านไผ่จำศีล จะมีอาชีพทำนา ที่นี่เป็นแหล่งที่ปลูกข้าวหอมนิลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ข้ามถนนมาอีกฝั่ง ตรงข้ามทางเข้าวัดขุมทอง เป็นที่ตั้งของตลาดร้อยปีศาลเจ้าโรงทอง ซึ่งยังคงไว้วัฒนธรรมไทยจีน ตลาดแบ่งออกเป็นสามโซน คือตลาดโซนเหนือ กลาง และใต้ ในปัจจุบันสภาพภายในตลาดเป็นอาคารไม้โบราณ ซึ่งเต็มไปด้วยศิลปะงานไม้มากมาย วัตถุโบราณ และของตกแต่งที่สะสมกันมาเป็นเวลาช้านาน ในช่วงวันหยุดเสาร์และอาทิตย์ นักชิมของอร่อยจากทุกสารทิศจะมาที่นี่ เพราะจะได้ลิ้มรสอาหารพื้นเมือง รสชาติดั้งเดิมของท้องถิ่น ปัจจุบันเปิดบริการแพอาหารริมแม่น้ำน้อยในช่วงกลางวันด้วย และในช่วงกลางคืน นักท่องเที่ยวสามารถพักค้างแรมได้ที่โฮมสเตย์ที่เปิดบริการกว่า เจ็ด หลัง ผ่านการประเมินมาตรฐานโฮมสเตย์สากลปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และยังรองรับนักท่องเที่ยวได้ถึงคืนละ หนึ่งร้อย คน จากอำเภอวิเศษชัยชาญไปตามเส้นทางสายสุพรรณบุรี เราจะพบตนาวสีเฟิร์น ศูนย์ศึกษานิเวศวิทยา และชีววิทยาพืชกลุ่มเฟิร์น เป็นการอนุรักษ์การขยายพันธุ์เฟิร์นให้คืนสู่ผืนป่าตามธรรมชาติ ซึ่งได้รวบรวมความหลากหลายของพืชกลุ่มเฟิร์นนานาชนิดไว้ไม่น้อยกว่า ห้าร้อย สายพันธุ์
เศรษฐกิจให้คึกคั
ในเขตอำเภอวิเศษชัยชาญ มีชุมชนที่สืบทอดวิถีชีวิตความเป็นอยู่แบบเกษตรพอเพียงอีกแห่ง ที่บ้านไผ่ดำพัฒนา กิจกรรมพื้นบ้านของชุมชนไผ่ดำที่เป็นประเพณีมาแต่อดีต คือการโยนข้าวในแปลงนา ที่นี่เปิดเป็นโฮมสเตย์บ้านเรือนไทยกว่า หนึ่งร้อย หลัง แต่ละหลังแกะลวดลายบนฝาผนัง หรือตรงประตูของบ้านทรงไทยแต่ละหลัง น้อยคนนักที่จะรู้ว่ามะม่วงน้ำดอกไม้ที่ส่งออกไปยังต่างประเทศมากที่สุด มีแหล่งปลูกอยู่ที่อำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทอง ปัจจุบันมีพื้นที่กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ ปลูกมะม่วงพันธุ์ต่างๆ คือมะม่วงพันธุ์เขียวเสวย มะม่วงพันธุ์น้ำดอกไม้สีทอง มะม่วงพันธุ์น้ำดอกไม้เบอร์สี่ และมะม่วงพันธุ์โชคอนันต์ ซึ่งมีผลผลิตออกสู่ตลาดได้ตลอดทั้งปี โดยเฉพาะช่วงนอกฤดูกาล จำหน่ายในรูปผลสดและแช่แข็งไปยังกลุ่มประเทศ อี ยู ญี่ปุ่น จีน ยุโรป และมาเลเซีย
โอว่าโอเที่ยวไปให้ทั่ว
ในเขตตำบลบางเจ้าฉ่า อำเภอโพธิ์ทอง ที่นี่เป็นแหล่งผลิตเครื่องจักสานด้วยไม้ไผ่ งานจักสานของบ้านบางเจ้าฉ่าแห่งนี้ มีความละเอียดประณีตสวยงาม ส่งออกขายต่างประเทศได้ จึงได้รับการยกย่องว่าเป็นหมู่บ้านตัวอย่างในการพัฒนาอาชีพ ภายในหมู่บ้านมีพิพิธภัณฑ์เครื่องใช้ไม้ไผ่ นอกจากนี้ที่บางเจ้าฉ่ายังมีหมู่บ้านโฮมสเตย์จำนวนเจ็ดหลัง ผ่านการประเมินมาตรฐานโฮมสเตย์สากล ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และมีรถอีแตนไว้บริการชมชีวิตชุมชนและต้นยางอายุกว่า สองร้อย ปี
อย่าสนุกสนานเสียงพินเสียงแค่มังป่า
ในเขตอำเภอแสวงหาที่หมู่บ้านทองเลื่อน ชาวบ้านกว่า หนึ่งร้อย หลังคาเรือน ทำเกษตรกรรมด้วยการปลูกไม้มงคล เช่น ต้นอุดมทรัพย์ หลักทรัพย์ เฮงเฮงเฮง ที่นี่เป็นแหล่งเพาะไม้มงคลใหญ่อีกแห่งหนึ่ง ที่จะมีลูกค้าเดินเข้ามาซื้อหากันทุกวัน หรือการหาซื้อสินค้าของใช้จักสานที่ทำจากพลาสติกที่ตำบลศรีพลาน เป็นสินค้าชั้นนำระดับประเทศที่ได้รับความนิยมอย่างสูง ปัจจุบันผลิตงานประเภท ตะกร้า กระถาง กระเป๋า และเฟอร์นิเจอร์เครื่องเรือน ส่วนใหญ่สินค้าที่ผลิตจะส่งออกไปยังต่างประเทศได้แก่ ญี่ปุ่น อิตาลี เยอรมัน และฝรั่งเศส
บูดูกับสตอรอยจังหูรสชาติถึง
ของฝากที่เป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดอ่างทอง และเป็นความภูมิใจสูงสุด อีกทั้งยังนำมาซึ่งเป็นคำขวัญของจังหวัดคือ ตุ๊กตาชาววัง ตำบลบางเสด็จ และหมู่บ้านทำกรอง ตำบลเอกราช ทั้งสองแห่งนั้นอยู่ในอำเภอป่าโมก ศูนย์ผลิตตุ๊กตาชาววังบ้านบางเสด็จ ได้ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ตามพระราชดำริหลังจากเกิดเหตุน้ำท่วม ตัวตุ๊กตาชาววังทำมาจากดินเหนียว แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คน และวัฒนธรรมประเพณีต่างๆ เช่นการละเล่นเด็กไทย วงมโหรีปี่พาทย์ ตุ๊กตาชาววังที่มีจำหน่ายนั้นเป็นชุดต่างๆ เช่น ชุดการละเล่นประเพณีไทย ชุดดนตรี ชุดฤาษีดัดตน ที่นี่มีหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์โฮมสเตย์ ตำบลบางเสด็จ ในอำเภอป่าโมกรวม สิบเอ็ด หลังคาเรือน สามารถชมวิธีการผลิตตุ๊กตาชาววัง การทูบ การทอผ้า และการทำกล้วยเบรกแตก
โอวะโอเที่ ยวกันให้ทั่วไทย
กลองเอกราชในอำเภอป่าโมกแห่งนี้ มีชื่อเสียงมาแต่โบราณ เป็นแหล่งผลิตกลองที่มีคุณภาพใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ปัจจุบัน กลองดี ตีดังจากป่าโมก บินไปไกลจำหน่ายไปยังต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น อเมริกา ประเทศแถบยุโรป หรือกระทั่งแอฟริกา ต้องพิถีพิถันอย่างเต็มที่ มีขั้นตอนในการผลิตอย่างพิถีพิถัน ตั้งแต่การคัดเลือกวัตถุดิบ ไปจนถึงการผลิตและตกแต่ง เพื่อให้ได้ชิ้นงานที่ได้มาตรฐานตามสั่งและไร้ตำหนิ และที่ได้รับการยอมรับกันมากคือ กลองยาว กลองทัด ตะโพนมอน รำมนา และกลองทอม
โอว่าโอเที่ยวไปให้ทั่วแคว้น
วันนี้จังหวัดอ่างทอง พร้อมเปิดบ้านให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมมาเยือนอย่างครบวงจร เส้นทางหรือแหล่งท่องเที่ยวโดยส่วนใหญ่จะเน้นความเป็นธรรมชาติ วัดโบราณกว่า สองร้อย วัด วิถีชีวิตเกษตรกรรม รวมถึงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน โดยเฉพาะการละเล่นและขับร้องลิเก จนเป็นที่กล่าวขานติดปากกันว่า สุพรรณนักร้อง อ่างทองลิเก